เฒ่าแก่ ผู้ใจบุญ จากแม่ฮ่องสอน เอาไก่ย่างมาแจกชาวบ้าน ในงาน ปีกายปีก่อน แจกผู้ละโตละโตนะ เวลามีงานทั้งหลายแหล่กันนั่นเป็นสปอนเซอร์ เป็นผู้ ให้อาหารให้พวกโรงครัวไปทำอาหารอยู่วัดป่าบันตาดบางงานต่างๆโยมมาจากแม่ฮ่องสอน <coughs> ใจบุญใจกุศล วันนี้เป็นวันพุธ ที่ยี่สิบ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ละวี่แต่ละวันหลวงพ่อมีแต่พูด คดีโลกเป็นส่วนมาก คดีธรรมก็เลยล่อยหลอ แต่ตามไม่จริง ก็พูดทั้งสองนั่นน่ะ คดีโลกคดีธรรม หนีจากกันไม่ได้ คดีโลกก็คือ การเป็นอยู่ ของร่างกายคดีธรรมก็คือเป็น เครื่องอยู่ทางด้านจิตใจสรุปแล้วก็คือ คดีโลกคืออาหารกาย คดีธรรมคืออาหารใจ เราจะไปพูดแต่อาหารร่างกายอย่างเดียว ก็ไม่น่าจะ ถูกต้องจะไปพูดแต่อาหารใจอย่างเดียว พวกเราทั้งทั้งหลายที่ฟังก็ เอื้อมไม่ถึงอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคดีโลก ก็ต้องมีคดีธรรม ก็ต้องบอก เราจะแนะนำแต่คดีโลกอย่างเดียวให้อยู่ในโลกอย่างเดียวให้มั่งมีสีสุขอย่างเดียว ให้สาะแสวงหาทรัพย์อย่างเดียว อยู่ดีกินดี อย่างเดียว ถึงจะอยู่ดีกินดีขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดจบของมันอีกแต่ไหนนี่แหละ เราจะไปแนะนำบอกกล่าวแต่คดีโลก ก็ไม่น่าจะถูกต้องเพราะนั้นควรจะแนะนำคดีธรรม แนวความคิดทางด้านจิตใจเราควรคิดอย่างไร นี่แหละอันนี้ก็คือมันไปต้องไปด้วยกันนะศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังเสียงหลวงพ่อนะ อย่าไปเอื้อมอย่าไปละอา ให้ฟังสังเกตไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อสังเกตไปแล้วเนี่ยเราจะรู้จักวิธีการ คดีโลกเราควรจะปฏิบัติจนตนอย่างไร คดีธรรมเราควรจะคิดอย่างไร ในตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เพราะนั้นเราได้ฟังแล้วเราจะเลือก เลือกเดินเดินได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ฟังนะเราก็หมกมุ่นข้านี่เก่งข้านี่ฉลาดข้านี่ เออเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเป็นผู้มั่งมีร่ำรวย เออข้านี่นะ เออไม่แพ้ใคร ผลที่สุดก็แพ้มัจจุราช ลืมคิดจุดนั้นฮะ ลืมคิดว่าข้าพเจ้าลืมแพ้มัจจุราชพญามัจจุราชจ่อเราอยู่นะเราลืมเราลืมคิดนะ นี่แหละอันนี้ก็คือเราเน้นเน้นแต่เรื่องการบริหารจัดการ ว่าเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ไม่แพ้ใครมีแต่ร่ำรวยโชคดีหมื่นล้านแสนล้าน ผลที่สุดแบมือ เออเอาน้ำเทใส่มือกับเอาไปด้วยไม่ได้ เมื่อผลที่สุดนั่นนะ เออ ไม่มีอะไร เปล่า เปล่าประโยชน์ ถ้าเราคิดในในแง่ของธรรมะ เพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ท่านจึงให้นี้แนะแนวแนววิธีการคิดทางด้านจิตใจ ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านไปค้นคว้าศึกษาอย่างที่ว่านะ ถ้าพูดไปที่ไหนก็ต้องอาศัย ประวัติศาสตร์คือพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ที่ท่านประพฤติปฏิบัติผ่านมาแล้วอันนั้นเราต้อง นำมาเป็นกระจกเงาของเราไว้อยู่เสมอ ถ้าว่าเรามีแต่พูดเรื่องคดี โลกความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องการปกครองการดูแลการบ้านการเมืองการ บริหารจัดการทำมาค้าขาย อย่างเดียวการบริหารวัดวาศาสนา ค่า ไม่การมีการไม่มีการขาดตกบกพร่อง ถึงยังไงก็ตาม แต่อันนี้เป็นคดีโลก แต่อีกสักวันหนึ่ง ไม่เห็นองค์ไหนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกลงมา ท่านไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่าง มีแต่ว่าท่านถ้าว่าท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ว่านะเข้าสู่นิพพาน แต่นอกนั้นไม่แน่นอนไม่รู้จะไปทางไหน อาจจะมาเกิดเป็นหมูหมากาไก่สัตว์ที่ไรฉานต่ำต้อยลงไปขนาดไหนก็ได้เพราะอะไรเพราะ จิตใจไม่ได้ฝึกฝน เพราะนั้นเรื่องจิตใจตัวนามธรรมจุดนี้แหละ เราจะฝึกยังไง จะเอาเอาอาหารเข้าสู่จิตใจ พวกเราต้องศึกษา ถ้าไม่ศึกษาเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกันเพราะวิชาในโลก เพียงวิชาเลี้ยงร่างร่างกายเฉยๆเราก็ยังศึกษาไม่รู้กี่แขนงในมหาวิทยาลัย ในสถาบันต่างๆแต่วิชาธรรมะเนี่ยเราจะเป็นวิชา หาธรรมะเข้าสู่จิตใจเป็นวิชาห่วยๆเป็นวิชาที่ เป็นทางเลือกแล้วเป็นวิชานั้นไม่น่าจะถูกนะ มันเป็นวิชาจำเป็นจริงๆเป็นวิชาที่จะต้องศึกษา ไม่ใช่วิชาทางเลือกนะ เพราะถึงยังไงถึงจะเลือกหรือไม่เลือกมันก็ถึงเดินไปถึงจุดนั้นนะ จุดที่มรณะภัยคือความตายในเมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วนะ เราจะเดินยังไงเราจะไปยังไง ดวงตัวนามธรรมจุดนั้นแหละเราจะคิดยังไงในจุดนั้น ในจุดที่ใจจะขาดนั้นนะ อันนี้เราเราต้องคิดถึงจุดนั้นด้วยเพราะ พูดทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อก็บอกว่าเราไม่ได้เอาความตายมาขู่กันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะพูดตามความเป็นจริง จริงไหม พอพูดเสร็จแล้วก็ต้องถามย้ำอีกว่าจริงไหม ไม่มีใครปฏิเสธมีแต่ไม่อยากจะคิด เออเพราะมันติดอยู่ในโลกเนี่ย ติดในการเป็นอยู่ ติดในครอบในครัวในสามีภรรยาในลูกในหลานในทรัพย์สมบัติในวัดวาศาสนา เออมันติด มันเลยไม่อยากจะคิดถึงความตายจุดนั้น แต่ต้องตายแน่ ไม่เป็นอย่างอื่น นี่แหละหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้าที่ท่านจึงว่าให้คิดถึงความตายไว้อยู่เสมอนะ เพราะเราถ้าเราคิดถึงความตายเราจะ มีช่องทางหาวิธีกรรมวิธีการ ในมาในเมื่อคราวจุดนั้นมาถึง เราจะทำอย่างไรต้องคิดเอาไว้ เหมือนกับว่าเราอยู่บ้านของเราดีๆอย่างนี้นะ อยู่ที่ศาลาก็ตามกุฏิของตนเองก็ตามอยู่ในบ้านคนเองตัวตัวเองก็ตาม เราต้องคิดไว้ในใจเสมอว่า ถ้าเผื่อว่า ถ้ามีไฟไหม้ ขึ้นมา เราจะออกทางไหน ในบ้านของเราเนี่ย ตรงไหนที่เราจะออกได้ถ้ามันไฟไหม้ขึ้นมา ถ้ามันไหม้ไหม้ทางโน้นเราจะออกทางไหนถ้ามันไหม้ทางนี้เราจะออกทางไหน และก็สมบัติในบ้านของเราที่เราอยู่เนี่ย ที่มีคุณค่ามากที่สุดในขณะที่เนี่ย ตรงไหนอยู่อย่างไรเราเก็บไว้ที่ไหน เงินคำทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าอยู่ตรงไหน เราก็ต้องได้คิดไว้ในใจเสมอ ได้คิดไว้ในใจ เออ เพราะวางแผนเอาไว้ ถ้ามีวันนั้นเข้ามาถึง เราก็ต้องต้องกระโดดไปเอาจุดนั้นเราออกมาก่อน ติดตัวไปด้วย เออไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดไว้ก่อน พอมีไฟไหม้ขึ้นมาไม่รู้จะเอาอะไร เออได้ยินแต่คนโบราณเขาไปแบกตุ่มไหมังกรออกมา <laughs> หนักแสนหนักมีน้ำอยู่ในนั้นด้วย เออออกมามันได้ประโยชน์อะไรไหมังกร เออพวกผ้า ไหมแพรวาอยู่ข้างในเนี่ยราคามีของมีคุณค่าทำไมไม่หอบออกมาด้วย เออทำไมเงินคำทรัพย์สมบัติที่มีของมีคุณค่า เพราะอะไรเพราะ คนนั้นเขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน ก็เลยลุกลี้ลุกลนไม่รู้จะแบกอะไรก็ได้แบกแบกได้แต่ตุ่มน้ำออกมาฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นอุปมาอุปไมยให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังนี้ก็เหมือนกัน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้พบ ธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจะไปอย่าไปหมกมุ่นอย่าไปคิดแต่เรื่องทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างเดียว ทางด้านจิตใจการเป็นอยู่เราก็ต้องวางแผนด้วย ว่าเมื่อไฟไหม้เข้ามานะเราจะออกทางไหน เเราจะทำอย่างไรนะ ถ้ามีไฟภัยวิบัติขึ้นมา น้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น เรา จะทำอย่างไร นี้ก็เหมือนกันนะเราต้องคิดไว้ว่า เมื่อมรณะภัยมาถึงเรา แก่ชราเนี่ยก็แก่ไปเรื่อยๆอย่างที่หลวงพ่อเนี่ยแก่ไปเรื่อยๆไม่มีการว่าถอยหลังจะเป็นพระน้อยพระหนุ่มจะเป็นเณรอินเหมือนแต่ก่อนเป็นไปไม่ได้ มีแต่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาไปเรื่อยๆแต่หลวงปู่ <laughs> เออแล้วจะทำยังไง แก่ไปที่ไหนมันก็ต้องถึงจุดนั้นเหมือนกันถึงจุดจบ ในเมื่อถึงจุดจบแล้วนะ เราจะเราคิดไว้อะไรบ้างเนี่ยนะหลวงพ่อเนี่ยคิดไว้เต็มประตูเลยนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะจังหวะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คิดแล้วคิดอีกแต่ละวี่แต่ละวันแต่ละเวลา มองดูตนเองอยู่เสมอมรณังเมข้าจะต้องตายอีกสักวันวันหนึ่งข้างหน้า ไม่มีใครที่จะหลีกหลีกลี้หนีพ้นความได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้นะ อันนี้แหละคือเราต้องคิดไว้ในใจคือวางแผนแล้วทีนี้นี่เมื่อคิดถึงจุดนั้นเราก็วางแผน เราควรปฏิบัติตนอย่างไร ควรจะทำใจยังไง ควรจะชำระใจยังไง ใจของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ยท่านบอกมันมีกิเลสราคะโทสะโมหะ เราจะเรียนรู้หรือปฏิบัติอย่างไรที่จะชำระใจ ดวงนั้นให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสไปได้จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิด อันนี้เป็นหน้าที่ของตัวของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละคนต้องคิดทีนี้ ต้องคิดวิธีการแก้ไขไม่มีใครช่วยกันได้นะจุดนั้นนะ ไม่มีใครช่วยใครมีแต่แนะนำท่านเอง ถ้าถ้าว่าแนะนำไม่เชื่อแล้วก็จบไปตัวเองก็ต้อง ใช้ วิบากกรรมไปเอง เหมือนกับพวกเราอยู่ด้วยกันนะ จะไปเล่นการพนันนะจะไปกินเหล้านะ จะไปทำความชั่วนะเราแนะนำกันได้ แต่ว่าการจะฟังหรือไม่ฟังนั้นเป็นหน้าที่ของแต่ละคนถ้าลูกคนนั้นไม่ฟัง ผมไม่เชื่อ ผมจะต้องอยากผมต้องกินอิสระ ประชาธิปไตยจะมาห้ามกันทำไม แล้วก็ไม่ว่ากันเอากินเข้าไปเลยเล่นเข้าไปเลยผลในสุดนะตีหัวเขาเข้าจับเข้าคุกไม่ว่ากัน เพราะอะไร เพราะมันโลกนี่มันโลกหาได้อย่างที่ว่านะหาดีหาชั่วได้ทั้งหมด เพราะนั้นพวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วควรจะ เพ่งมองไปในทาง คิดดีทำดีพูดดีนะ เออนี่แหละให้พวกเราคิด คิดตระหนักไว้ในใจเสมอไปณสถานที่ใดนะ อันนี้เป็นคำ กล่าวย้ำเตือนสำหรับพวกเราทุกๆท่าน ที่หลวงพ่อพูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะพูดให้แต่พวกเราสามสี่คนฟังนะ เสียงหลวงพ่อเนี่ยก็รู้สึกว่า ดังกระจายไปพอสมควรเพราะนั้นหลวงพ่อจึงพูดเป็นภาพรวมให้กับพวกเราทุกๆท่าน ถ้าอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ในสถานที่ใดก็ตามที่ได้เปิดฟังเสียงของหลวงพ่อเนี่ย ให้นึกคิด นึกดู ไตรตรองดูด้วยเหตุและผล พอหลวงพ่ออ้างเหตุและผลมาให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษานะ ในเมื่อพวกเราได้ฟังได้ศึกษาแล้วก็ นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของเรา เราจะควรจะคิดยังไง ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนี่แหละ เป็นคนดีซะก่อนสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีล <coughs> เป็นเบื้องต้น นอกเหนือจากนั้นการอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการเสียสละ แบ่งปันความสุขนิดเล็กๆน้อยๆที่ตนเองได้มาให้กับเพื่อนมนุษยชาติที่การอยู่ด้วยกัน นี่แหละแบ่งปัน แล้วก็รักษาศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น จากนั้นก็แนวความคิด ถ้าหากว่าเราไม่มีสมาธิใจของเราก็ปุงฟุ้งแต่ละวี่แต่ละวัน มันห้ามไม่อยู่ ใจของเรามันคิด ออกนอกลู่นอกทางบ้าง โลภอยากจะได้ของเขาบ้างพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดอยากทำนองคลองธรรมบ้าง รัก ไม่มีเหตุมีผลบ้างโกรธจนไม่มีเหตุมีผลบ้าง รักคิดว่าตัวเองจะไม่ตายบ้างโกรธให้ใครคนอื่นคิดว่าตัวเองจะตายไม่เป็นด้วย สรุปแล้วก็คือความหลงทั้งนั้นมันหลงออกมาจากจิตใจก่อนมันจึงโลภมันจึงโกรธมันจึงรัก เพราะมันหลง มันหลงละเลงคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย คิดว่าตัวเองจะอยู่ในโลกนี่นานเท่านานมันไม่ใช่ อีกสักวันหนึ่งนะแบมือเลยนะ นี่แหละอันนี้แหละคือเราต้องคิดไว้ พอคิดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำยังไงวิธีการออกต้องมีสมาธินะ สมาธินะจะทำยังไงที่จะจับ ความรู้สึกนึกคิดที่มันแผ่ซ่านไปทุกแห่งทุกหนนะ คิดปุงฟุ้งตลอดเวลานะ จะให้มันอยู่นิ่งให้มันอยู่ตะล่อมเข้ามาให้เป็นหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านพาทำแล้วท่านบอกไม่มีทางอื่นต้องกำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า ระลึกสติคือคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเอาความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะมาอยู่ที่ปลายจมูก เอากำหนดที่ลมที่ปลายจมูกท่านจะว่าหายใจเข้าพุท หลวงปู่มั่นให้เพิ่มพุทเขาด้วยนะ ถ้ากำหนดลมเฉยๆมันทะเลไถทะเลถลายยังได้อยู่ เอาพุทเขาเอง หายใจออกโทพุทโธนะ ให้อยู่ให้พุทโธ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น เหมือนกับเรายืนอยู่ข้างประตูนะ คนเข้าไปเราก็รู้คนออกมาเราก็รู้คนเข้ารู้คนออกไปเรายืนอยู่นั้นดู ไม่ให้ไปที่อื่นให้มีสัมปชัญญะรู้อยู่ว่ามันเข้าไปมันลงลมออกมา นั่นแหละทำให้ความ นึกคิดความรู้สึกนึกคิดที่แผ่ซ่านไปนะมันจะรวมเข้ามา พอเราบังคับให้มันอยู่ในจุดเดียวจากนั้นจิตใจก็รวมรวมสงบนะ พอรวมสงบ ใจรวมเท่านั้นนะความรู้สึกนึกคิดมันรวมเป็นหนึ่งเท่านั้นนะ พวกเราจะรู้ได้แล้วเออพระพุทธเจ้าว่ากายกับใจใจกับกายคนละอันกัน ได้เห็นแต่ชัดเจนเลยทีนี้ร่างกายเหมือนกับรถอย่างที่หลวงพ่อเปรียบเทียบนะ ใจของเราเหมือนกับคนขับรถ ในร่างกายของเรานี่แหละ เออใจดวงนี้จะต้องได้รับการอบรมทีนี้ได้รับการเสี่ยมสอนได้รับการศึกษา แต่ร่างกายมันจะว่านะเลี้ยงเท่าไหนก็แก่และก็เจ็บแล้วก็ตายในที่สุดไม่มีอย่างอื่น ถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะจะหาเงินคำทรัพย์สมบัติเป็นหมื่นเป็นแสนแสนไม่ว่าแต่ ร้อยล้านนะหมื่นหมื่นแสนแสนล้านก็เถอะนะ มาเลี้ยงร่างกายเลย เรื่องจะดีขนาดไหนก็เถอะ พื้นของทองคำข้างพ้นก็เป็นเพชรนิลจินดา <laughs> ให้ร่างกายนี่อยู่ อยู่ไปอยู่ไปก็แก่ แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตาย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านที่ได้ยินหลวงพ่อเนี่ย ให้มองตนเองนะทีนี้นะ วิธีการแก้ไข จากนั้นจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วก็นะจะรู้จักวิธีการ ให้ศึกษาธรรมะนะสมถะคืออะไรวิปัสสนาคืออะไรล่ะทีนี้ สมถะคือทำจิตใจให้นิ่งจิตใจให้สงบวิปัสสนาแยกแยะ จากนั้นจิตใจของเราก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายจิตใจก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสในที่สุดนะ นี่แหละ หลวงพ่อพูดทั้งคดีโลกและคดีธรรมศรัทธาญาติโยมลูกหลาน คดีโลกก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูด ให้ลูกหลานท่านฟังแล้วฟังอีกคดีธรรมก็ย้อนเข้ามาเพราะนั้นพูดทั้งทั้งสองอย่างทั้ง ทั้งโลกทั้งธรรมด้วย แต่พูดแต่ธรรมอย่างเดียวลูกหลานก็เอื่อมละอามีแต่พูดเรื่องกิเลส มีแต่พูดเรื่องมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนก็มีแต่ลมลมแรงๆใช่ไหม ก็ต้องโยงมาหาทางโลกพอมาโยงมาหาทางโลกโอ้หลวงพ่ออินนี่คงจะติดโลกมาก มีแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องการเป็นอยู่ คิดว่าตัวเองจะไม่ตาย คนบางคนก็พูดอย่างนั้นไปอีกหลวงพ่อก็เลยโยงทั้งสองนะศรัทธาญาติโยมให้ลูกหลานฟังทีนี้นะ ทั้งทางคดีโลกทั้งคดีธรรมด้วยให้พวกเราท่านทั้งหลายศึกษานะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้เนอะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ภาวันสิโต สัพพะเว รมติกันโต นิพ บุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุวัฏกา ธนา วัฏ
ทกาสิริวั
ทกายสวัฏกาภลวัฏกา วันนาวัฏกาสุขวัฏกาโห ตุสัพพทาทุ คาโรคาพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสิทธิทานัง ลาพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทาโสทิภาวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโส ทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา